บางคนมักแคร์ความรู้สึกคนอื่นมากกว่าแคร์ความรู้สึกตัวเอง หรืออย่างที่เขาว่าเอ็นดูเขาเอ็นเราขาด เช่นเดียวกับการขี่ม้า รู้สึกว่าม้าไม่ยอมฟังคำสั่ง แถมยังพาออกนอกลู่นอกทาง ก็เพราะว่าคุณไปแคร์มันจนลืมแคร์ตัวคุณเอง คุณจะตกข้างทางอยู่แล้ว คุณมัวทำอะไรอยู่ แค่มันไม่เชื่อฟังคุณ คุณก็ยอมมันแล้ว คุณยอมมันก็เพราะว่าคุณกลัวว่ามันจะทำอะไรกับคุณ เช่นเดียวกันกับการที่คุณแคร์คนอื่น ก็เพราะว่าคุณกลัวคนอื่นจะมองคุณอย่างไร ถ้าคุณจะขี่ม้าแค่พอขี่ได้ คุณก็แค่มีความคิดเหมือนกับมัน มันจะพาไปไหนก็ไป เหมือนกัน ถ้าคุณอยากมีชีวิตเหมือนคนอื่น คุณก็แค่คิดเหมือนคนอื่น เขาบอกให้คุณทำอะไรก็ทำ แต่ถ้าเมื่อไรที่คุณอยากเหนือกว่าคนอื่น หรือเหนือกว่าม้า คุณก็ต้องกล้าที่จะบังคับมัน ไม่ตามใจมัน แต่ตามหัวใจของคุณเอง คุณจะต้องกล้าเป็นนายมัน ไม่ใช่ที่จะกลัวเหมือนมัน ม้าเป็นสัตว์ขี้กลัว เพราะว่าเขาเป็นผู้ถูกล่า ดังนั้นคุณไม่ใช่ผู้ถูกล่า คุณจะกลัวสายตาคนอื่นทำไม คุณจะขี่มัน คุณก็ต้องมีจิตใจเหนือมัน และไม่ให้มันเบี่ยงเบนความสนใจของคุณได้ ม้าเป็นสัตว์ว่องไวและเปลี่ยนความคิดคุณได้แค่เสี้ยววินาทีจากเป้าหมายของคุณ ดังนั้นคุณจะทำอะไรก็ต้องมีสติตลอดเวลา อย่าให้ใครมาเปลี่ยนความคิดหรือบังคับคุณได้ จงทำตามเจตจำนงของคุณ มีเพียงแค่คุณเท่านั้นที่รู้ว่ากำลังทำอะไร